รองนายกเทศมนตรีเข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัดภูเก็ตครั้งที่ 7/2564 ประชุมคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองป่าตองครั้งที่ 7/2564 วันอังคารที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 8:30 น.ที่ศูนย์ควบคุมสั่งการระบบดูแลรักษาความปลอดภัย ห้อง CCTV ชั้น 2 สำนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง มอบหมายให้นายกิติสันคุรุ รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจังหวัดภูเก็ตครั้งที่ 7/2564 ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting จากห้องประชุมชั้น 2 อาคารคอซิมบี้ ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต โดยมีนายณรงค์ วุ่นซิ้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในการประชุม วันอังคารที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 14 นาฬิกา ที่ห้องประชุมพระพิสิทธิ์กรณีชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองป่าตองครั้งที่ 7/2564 พร้อมด้วยนายณัฐพงษ์เก็บทรัพย์ ประธานสภาเทศบาลเมืองป่าตอง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง นางวิภาจันทอง ปลัดเทศบาลเมืองป่าตอง คณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยมีระเบียบวาระการประชุมดังนี้ ระเบียบวาระที่ 1 เรื่องประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ การจัดหางบประมาณในการจัดซื้อชุดตรวจหาเชื้อโควิด -19 แบบแอนติเจน หรือ Antigen Test Kit ตามข้อสั่งการของจังหวัดภูเก็ต ให้มีการจัดทำโครงการผู้มีความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยวิธีการตรวจหาเชื้อด้วย ATK การแต่งตั้งคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองป่าตองชุดใหม่ ประกอบด้วย 1. นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี ดำรงตำแหน่งประธานกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองป่าตอง 2. นางลลิตามณีศรี ดำรงตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิเป็นกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองป่าตอง 3. นายณัฐพงษ์เก็บทรัพย์ ดำรงตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองป่าตอง 4. นายมนัส อิสลาม ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งเทศบาลเมืองป่าตอง 5. นางสาวสุจิตรา ภิรมย์ฤทธิ์ ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองป่าตอง ระเบียบวาระที่ 2 เรื่องรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ผ่านมา รับรองรายงานการประชุมคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองป่าตองครั้งที่ 6/2564 เมื่อวันพุธที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2564 ระเบียบวาระที่ 3 เรื่องรายงานสถานการณ์การเงินของกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองป่าตอง ระเบียบวาระที่ 4 เรื่องเพื่อพิจารณา โครงการที่ของงบประมาณกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองป่าตองจำนวน 1 โครงการ ระเบียบวาระที่ 5 เรื่องอื่นๆ เสนอโครงการต่างๆของกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองป่าตอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 คำสั่งจังหวัดภูเก็ตที่ 5139/2564 มาตรการตรวจคัดกรองการเดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ต 1. ห้ามบุคคลและผู้ขับขี่ยานพาหนะทุกประเภท ยกเว้นเด็กอายุไม่เกิน 6 ปี ที่เดินทางมากับผู้ปกครอง หรือผู้ดูแลเข้าจังหวัดภูเก็ต ทั้งทางบก ด่านตรวจท่าฉัตรไชย ทางน้ำ ท่าเรือทุกท่าในจังหวัดภูเก็ต และช่องทางภายในประเทศ ท่าอากาศยานภูเก็ต เว้นแต่เป็นบุคคลหรือผู้ขับขี่ยานพาหนะดังต่อไปนี้ 1. รถฉุกเฉินทางการแพทย์ ผู้ป่วยฉุกเฉิน กู้ชีพ กู้ภัย 2. ขนส่งยา วัสดุอุปกรณ์ เวชภัณฑ์ เคมีภัณฑ์ทางการแพทย์ 3. ขนส่งสินค้า เครื่องอุปโภคบริโภค สินค้าทางการเกษตร ปศุสัตว์ อาหารสัตว์ 4. ขนส่งแก๊สหุงต้ม น้ำมันเชื้อเพลิง 5. ขนส่งเงินของธนาคาร สถาบันทางการเงิน 6. ขนส่งพัสดุและสิ่งพิมพ์ 7. ขนส่งวัสดุก่อสร้าง เครื่องจักร และอะไหล่ที่ใช้ในการซ่อมบำรุง 8. ผู้ขนส่งสินค้าทางเรือเพื่อนำเข้าส่งออกสินค้า ณ ท่าเรือน้ำลึกภูเก็ต ท่าเรือคลังน้ำมันปตท.ภูเก็ต และพื้นที่ขนถ่ายสินค้าอื่นๆ 9. ขนส่งเครื่องมืออุปกรณ์วัสดุ วัตถุดิบ ผลิตภัณฑ์ ชิ้นส่วนประกอบซ่อมบำรุงพื้นฐานด้านโทรคมนาคม พลังงาน ยานยนต์ อากาศยาน และอุตสาหกรรมอื่นๆ 10. ผู้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน หรือทำงานในเขตพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเป็นการประจำ ต้องมีเอกสารหลักฐานยืนยัน 11. ผู้ที่ได้รับคำสั่ง หรือมีหนังสือมอบหมายจากต้นสังกัด ให้ปฏิบัติหน้าที่ในด้านการป้องกันและควบคุมโรคในจังหวัดภูเก็ต 12. ผู้เดินทางมาตามโครงการเปิดพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และผู้ขับขี่ยานพาหนะ ต้องมีเอกสารยืนยัน 13. ผู้ที่ได้รับคำสั่งจากส่วนราชการ ให้ไปหรือมาปฏิบัติภารกิจจำเป็นเร่งด่วนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต 14. ผู้มีความจำเป็นในการเดินทางออกทางช่องทางระหว่างประเทศ ท่าอากาศยานภูเก็ต ต้องมีตั๋วโดยสารของวันที่เดินทางเท่านั้น 15. ผู้ที่มีนัดหมายตามกระบวนการพิจารณาในชั้นศาล พนักงานอัยการ หรือพนักงานสอบสวน ซึ่งต้องมีเอกสารหลักฐานที่ชัดเจนว่า หากเลื่อนเวลานัดหมายดังกล่าว จะทำให้กระบวนการพิจารณาเสียหายอย่างร้ายแรง หรือมีนัดหมายการจดทะเบียนสิทธิบัตรนิติกรรมเฉพาะกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน ที่มิอาจหลีกเลี่ยงได้ มิฉะนั้นจะเกิดความเสียหายแก่คู่กรณี หรือส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเป็นอย่างยิ่ง 16. ผู้ที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตเพื่อการท่องเที่ยว โดยต้องมีหลักฐานการจองโรงแรมหรือสถานที่พัก และชำระค่าที่พักล่วงหน้า และหากพักอาศัยเกิน 7 วัน ต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด-19 ในวันที่ 5 ของการพักอาศัยในจังหวัดภูเก็ต โดยผู้เดินทางต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ทั้งนี้ให้มีผลตั้งแต่วันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2564 เป็นต้นไป 17. กรณีอื่นใดซึ่งมีปัญหาในทางปฏิบัติที่ต้องวินิจฉัยสั่งการ ให้ผู้บัญชาการเหตุการณ์ประจำด่านตรวจ เป็นผู้มีอำนาจพิจารณาเป็นรายกรณี สำหรับผู้ที่ได้รับการยกเว้นตามกรณีดังกล่าวข้างต้น ต้องได้รับวัคซีนป้องกันโควิด-19 ชนิด ซีโนแวคครบ 2 เข็ม ซีโนฟาร์มครบ 2 เข็ม สปุตนิกวีครบ 2 เข็ม หรือซีโนแวคเข็ม 1 และแอสตราเซเนกาเข็ม 2 หรือแอสตราเซเนกา 1 เข็ม ไฟเซอร์ 1 เข็ม โมเดอร์นา 1 เข็ม จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน 1 เข็ม ไม่น้อยกว่า 14 วัน หรือเป็นผู้ที่หายจากอาการป่วยด้วยโรคโควิด-19 มาแล้วไม่เกิน 90 วัน และต้องได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด-19 ด้วยวิธีการ RT-PCR หรือวิธีการ Antigen Test โดยมีระยะเวลาไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทางถึง 2. ผู้ที่เดินทางมาตามโครงการนำร่องด้านการท่องเที่ยว 7+7 Extension หรือบุคคลที่ได้เดินทางไปท่องเที่ยวนอกเขตจังหวัดภูเก็ต ทางทะเล ไปจังหวัดนำร่องอื่น แบบไปกลับภายในวันเดียว พร้อมคนขับเรือมัคคุเทศก์และพนักงานประจำเรือ ให้สามารถเดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ตได้ โดยมีผลการฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์ที่กำหนด โดยให้ตรวจหาเชื้อโควิด-19 ด้วยวิธี Antigen Test Kit ทุกสัปดาห์ 3. เด็กอายุตั้งแต่ 6 ปี จนถึงผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ที่ไม่อยู่ในเกณฑ์การได้รับวัคซีน ต้องได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธีการ RT-PCR หรือวิธีการ Antigen Test โดยมีระยะเวลาไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทางถึง 4. กรณีนักเรียนนักศึกษาอายุไม่ถึง 18 ปี ที่ไม่สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ได้ และมีความจำเป็นต้องเดินทางผ่านเข้าออกจังหวัดภูเก็ต เพื่อการเรียนการศึกษา ให้หน่วยงานต้นสังกัดของสถานศึกษา หรือศึกษาธิการจังหวัด ออกบัตรประจำตัวเป็นรูปแบบเดียวกัน แสดงต่อเจ้าหน้าที่เมื่อเดินทางผ่านเข้าออกจังหวัดภูเก็ต และให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตทำการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธีการ RT-PCR และออกใบรับรองตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้มีผลใช้ได้ครั้งละไม่เกิน 1 เดือน 5. กรณีผู้มีนัดหมายฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็ม 2 ต้องมีใบนัดหมายการฉีดวัคซีนเข็ม 2 ที่จังหวัดภูเก็ต และต้องได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธีการ RT-PCR หรือวิธีการ Antigen Test โดยมีระยะเวลาไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทางถึง 6. ต้องลงทะเบียนออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ www.gophuket.com เพื่อแจ้งข้อมูลในการเดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ตล่วงหน้า และแสดง QR Code ต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อก่อนเข้าจังหวัดภูเก็ต 7. การใช้เส้นทางคมนาคมและการตรวจคัดกรองการเดินทาง ผ่านทางด่านตรวจท่าฉัตรไชย ห้ามบุคคลและยานพาหนะทุกประเภทเข้าจังหวัดภูเก็ต ระหว่างเวลา 23 นาฬิกาถึงเวลา 4 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น ยกเว้นเมื่อมีความจำเป็นเร่งด่วน หากปล่อยให้เนิ่นช้าไปจะก่อผลให้เกิดเสียหายอย่างร้ายแรง หรือผลกระทบต่อประโยชน์สาธารณะ ให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2564 คำสั่งจังหวัดภูเก็ตที่ 4977/2564 มาตรการป้องกันและควบคุมในแคมป์ที่พักโรงงาน หรืออื่นๆในเขตพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเพิ่มเติม ตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 เป็นต้นไป จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง 1. ให้แคมป์ที่พักโรงงานสถานประกอบการ มีมาตรการควบคุมการเดินทางระหว่างที่พักกับที่ทำงาน และมีผู้ควบคุมตลอดเส้นทาง 2. ให้หาเชื้อโควิด-19 ในกลุ่มแรงงานต่างด้าว และแรงงานไทยในแคมป์ที่พักที่ทำงานด้วยวิธีการตรวจ ATK Antigen Test Kit และให้ปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA อย่างเคร่งครัด 3. ให้สำนักงานจัดหางานจังหวัดภูเก็ต แจ้งข้อมูลนายจ้าง และแรงงานต่างด้าว 3 สัญชาติ เมียนมา ลาว กัมพูชา ที่พักที่ทำงาน แยกเป็นพื้นที่จัดส่งให้นายอำเภอพื้นที่ 4. กลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ไม่ได้อยู่ในแคมป์ที่พัก โรงงานหรือสถานประกอบการ ให้ออกนอกที่พักได้เฉพาะเวลาทำงาน แต่ละประเภทงาน หรือมีกรณีเร่งด่วน ต้องมีการตรวจการเข้าออก และตรวจ ATK Antigen Test Kit 5. กรณีพบคนต่างด้าวที่ไม่ได้จดทะเบียนประวัติ และไม่มีนายจ้าง ให้จัดทำทะเบียนบัญชีแยกรายพื้นที่ ให้เจ้าหน้าที่พนักงานเพื่อควบคุมโรค ประกาศณวันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ภูเก็ตปิดสถานที่หรือกิจกรรมที่มีความเสี่ยง ตามคำสั่งจังหวัดภูเก็ตที่ 4978/2564 ข้อมูลณวันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ปิดสถานบริการหรือสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค 1. สถานบริการผับบาร์คาราโอเกะ สถานบันเทิงทุกแห่งในภูเก็ตปิดชั่วคราว 2. สนามชนไก่ สนามกลัดปลา สนามแข่งนก สนามแข่งไก่ สนามมวย หรือสถานที่จัดเล่นการพนัน 3. โต๊ะสนุกเกอร์ บิลเลียด หรือโต๊ะพูล 4. ร้านเกมคอมพิวเตอร์ เกมออนไลน์ 5. สถานศึกษาในระบบทุกแห่งทุกสังกัดในจังหวัดภูเก็ต และสถาบันกวดวิชาทุกแห่ง ยกเว้นโรงเรียนเอกชนนอกระบบที่มีนักเรียนไม่เกิน 5 คน ห้ามจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรค 1. ห้ามจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มของบุคคลรวมกันมากกว่า 100 คน เว้นแต่เป็นกิจกรรมที่ดำเนินการโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ 2. ห้ามรวมกลุ่มทำกิจกรรมสังสรรค์ดื่มสุราในพื้นที่สาธารณะ ชายหาด สวนสาธารณะ สถานที่เปิดได้แต่มีเงื่อนไข 1. ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า เปิดได้ตามเวลาปกติ ยกเว้นตู้เกม ร้านเกม สวนสนุก เครื่องเล่น ให้งดบริการ 2. ร้านจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่ม ให้บริโภคในร้านได้ตามปกติ โดยงดการจำหน่ายและงดการดื่มสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้าน 3. ตลาดสด ตลาดนัด ถนนคนเดิน ให้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรค และจำกัดจำนวนผู้เข้าใช้บริการตามขนาดของพื้นที่ 1 คนต่อ 4 ตารางเมตร 4. ร้านสะดวกซื้อให้เปิดได้ตามปกติ ตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา 5. สนามกีฬาหรือสถานที่ออกกำลังกายกลางแจ้ง สวนสาธารณะ ลาน พื้นที่กิจกรรมสาธารณะโล่งแจ้ง และกีฬาในร่ม เปิดได้ไม่เกิน 21 นาฬิกา แต่ห้ามเล่นกีฬาปะทะกัน และต้องไม่มีผู้ชมหรือชุมนุม 6. สถานที่หรือสนามออกกำลังกายในร่ม โรงยิม ฟิตเนส โยคะ แอโรบิก คลาสออกกำลังกาย แบดมินตัน ให้เปิดได้ไม่เกิน 21 นาฬิกา งดจัดกิจกรรมทางสังคม ให้งดการจัดงานสังสรรค์ งานเลี้ยง งานรื่นเริง กรณีการจัดพิธีตามประเพณีนิยม หากไม่สามารถเลื่อนได้ เช่น งานพิธีการศพ งานอุปสมบท งานมงคลสมรส วันสำคัญทางศาสนา หรืองานบุญ ให้ดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันโรคได้ มาตรการปฏิบัติงานนอกสถานที่ ให้หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐ เจ้าของกิจการ ภาคเอกชน พิจารณาขยายการดำเนินมาตรการปฏิบัติงานนอกสถานที่ตั้ง การถ่ายทำภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์ การถ่ายทำรายการโทรทัศน์ภาพยนตร์ จะต้องมีทีมงานจำนวนไม่เกิน 100 คน และต้องไม่มีผู้เข้าร่วมชมรายการ การตรวจสอบเข้มงวดกับสถานที่หรือกิจกรรมที่มีความเสี่ยง ให้เข้มงวดในการตรวจสอบ เช่น โรงงาน สถานที่พักของแรงงานต่างด้าว หรือสถานที่อื่น ๆ ให้เป็นไปตามเงื่อนไข มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2564 ติดตามความเคลื่อนไหว อัปเดตกิจกรรมของเทศบาลเมืองป่าตอง ในรายการ Patong Weekly News ทุกวันศุกร์ทาง Facebook Fanpage ประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองป่าตอง